ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูณเด่นเหมือนเดิมนะครับ กับ Aksorn Learn นั่นเองครับนักเรียน วันนี้เป็นวิชาอะไรนะ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่นะ เป็นคณิตศาสตร์นั่นเองป สอง นั่นเองครับนักเรียน เออ เราเรียนกันมาเยอะมากแล้วนะ ต้องจำหน้าครูณเด่นได้แล้วเนาะ โอเคครับ ถ้าใครจำได้ครั้งก่อนครูณเด่นพูดถึงให้นิดเดียวนะ พูดเกริ่นไปให้นิดเดียวครับว่าเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนจำได้ใช่ไหมว่าคำว่าระคนที่ครูเด่นหมายถึงเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะ มีเครื่องหมายมากกว่าหนึ่งนั่นเอง อาจจะเป็นบวกกับลบ บวกกับคูณ บวกกับหาร ลบกับคูณ ลบกับหารอะไรก็ได้ โอเคนะ เออ ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยครูเด่นทบทวนให้ทั้งหมดเลยนะ การบวก การลบ การคูณ การหาร และก็โจทย์ปัญหานั่นเอง ซึ่งครั้งนี้จะมาเข้าการบวกลบคูณหารระคนเต็มตัวครับ โอเคนะ ดังนั้นนักเรียนช่วยครูเด่นตอบคำถามพี่นกฮูกนิดนึงก่อนครับ พี่นกฮูกถามว่า เจ็ดคูณกับแปดเท่ากับเท่าไหร่ และ สามสิบเอ็ดลบยี่สิบเจ็ดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ พี่นกฮูกถามต่อว่า ถ้านำผลคูณและผลลบนะครับมารวมกันจะได้ผลลัพธ์เท่าใด ดังนั้นมาดูให้ครูหน่อย อันแรกนักเรียนคูณก่อนครับ เจ็ดคูณกับแปดเป็น ห้าสิบ เท่าไหร่นะครับ ห้าสิบหก นั่นเอง สูตรคูณต้องมานะ และ สามสิบเอ็ดลบยี่สิบเจ็ด เหลือ อื้อหือเก่งมาก เหลือสี่ครับ เอาละ ทีนี้พี่นกฮูกถามว่ายังไงนะถ้านักเรียนนำผลคูณ ผลคูณก็คือใคร ห้าสิบหก ครับ และผลลบ ผลลบคือ สี่ ครับ มารวมกัน รวมกันก็คือมาบวกกันนั่นเอง นั้นจะได้ว่า ห้าสิบหก บวกกับ สี่ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น หกสิบ นั่นเอง โอเคนะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าผลคูณเรามาจากเครื่องหมายคูณ ผลลบมาจากเครื่องหมายลบถ้านักเรียนจับสองชุดนี้มาเขียนรวมกัน มันก็คือการบวกลบคูณหารระคนนั่นเอง โอเคไหมอ่าดังนั้นครูเล่นขอยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ โอเคนะ มาดูครับ เขาบอกว่าพิจารณาโจทย์การบวกลบคูณหารระคนต่อไปนี้ครับ ข้อแรกเลย ให้ตรงนี้ชุบ มาดู นักเรียนครับ ฟังครูดีๆนะ ถ้ามีวงเล็บเมื่อไร รู้จักวงเล็บไหมเอ่ย นี่ไอโค้งๆตรงนี้นะครับ เนี่ยเราเรียกมันว่าวงเล็บครับ ถ้ามีวงเล็บเมื่อไหร่ ให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อน ก่อนนะ ให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนเลย ดังนั้นข้อนี้นักเรียนเห็นเครื่องหมายอะไรบ้าง เครื่องหมายลบ แล้วก็เครื่องหมายคูณ เอาแล้วครับ มีทั้งลบทั้งคูณแบบนี้เรียกว่าการบวกลบคูณหารระคนนั่นเอง ซึ่งครูณเด่นย้ำไปเมื่อกี้แล้วว่าถ้านักเรียนมีวงเล็บครับ ให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อน ดังนั้นนักเรียนก็ต้องไป คำนวณ เก้าสิบหก ลบ สี่สิบห้า มา ซึ่งครูณเด่นมาทำให้ดูตรงนี้แล้วนะ ลบกันมาแล้วไม่พูดเยอะนะครับ เจ็บคอ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ ห้าสิบเอ็ด โอเคนะ ลบไปแล้วเหลือ ห้าสิบเอ็ด ดังนั้นหมายความว่าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนได้ผลลัพธ์เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด แล้วนักเรียนทำในวงเล็บเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ต้องไปคูณกับใครเนี่ย คูณกับ สาม ดังนั้นนักเรียนก็ต้องไปทำอะไรต่อครับ ห้าสิบเอ็ด คูณกับ สาม ก็คือทำฝั่งนี้ต่อ ซึ่งตรงนี้ครูณเด่นคูณให้อีกหนึ่งครั้ง โอเคนะ นี่นักเรียนต้องจับ หนึ่ง กับ สาม คูณกันก่อนได้ สาม ครับ นักเรียนใส่ สาม ต่อไปจับ สาม คูณกับ ห้า สาม คูณกับ ห้า เป็น สิบห้า นักเรียนก็ใส่ สิบห้า ดังนั้นจะได้ผลลัพธ์มาแล้วคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นักเรียนก็ไปตอบครับว่าก้อนนี้จากโจทย์นะครับ จะมีผลลัพธ์ทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นั่นเอง โอเคนะ ได้ไหมเอ่ย อ่า อันนี้แหละเราเรียกว่าการบวกลบคูณหารระคน ดังนั้นขั้นตอนแรกครูณเด่นให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อน ถ้ามีวงเล็บนะครับ วันนี้เอาแค่ตัวที่มีวงเล็บก่อนนะ นักเรียนถ้ามีวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนั่นเอง โอเคนะ ถามว่าทำข้างนอกวงเล็บก่อนได้ไหม ได้ไหมครับ ไม่ได้นั่นเอง โอเค ดังนั้นไปดูตัวอย่างที่หนึ่งครับ มาดู ตัวอย่างที่หนึ่ง หาผลลัพธ์ของก้อนนี้ครับนักเรียน มีวงเล็บไหม มี ดังนั้นนักเรียนก็ต้องไปหาว่า สิบสอง คูณกับ เจ็ด ได้เท่าไหร่ ดังนั้นครูณเด่นก็ไปตั้งคูณมาให้ครับ จับ เจ็ด คูณกับ สอง ก่อน เจ็ด คูณ สอง เป็น สิบสี่ เกิน สิบ เขียน สี่ ทด หนึ่ง ครับ ต่อไปจับ เจ็ด ไปคูณกับ หนึ่ง ครับ เจ็ด คูณกับ หนึ่ง เป็น เจ็ด บวกอีก หนึ่ง เป็น แปด จะได้ แปดสิบสี่ ดังนั้นนักเรียนจะได้มาว่าในก้อนวงเล็บตรงนี้มีผลลัพธ์เท่ากับ แปดสิบสี่ แล้วนักเรียนก็จับ แปดสิบสี่ ไปทำกับตัวนอกวงเล็บก็คือไปทำไง ไปบวก นักเรียนก็ทำต่อครับว่า แปดสิบสี่ บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นักเรียนบวกกันเลย พรึบปรับพรึบปรับบวกนะ ได้ สองร้อยสิบ โอเคนะครับ นักเรียนก็ตอบครับว่าวงเล็บ สิบสอง คูณกับ เจ็ด แล้วก็วงเล็บปิดบวก หนึ่งร้อยยี่สิบหก เท่ากับ สองร้อยสิบ นั่นเอง ทีนี้ นักเรียนอยากรู้ไหมว่าสิ่งที่นักเรียนคิดมานั้นน่ะมันผิดหรือมันถูก นักเรียนก็ต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเอง เพื่อที่จะได้เป็นการตรวจสอบครับว่าสิ่งที่เราคำนวณมาเมื่อกี้นั่นน่ะมันเหมาะสมแล้วหรือยังหรือว่าเอ๊ะมันน่าจะผิดนะ มาดูครับ ข้อนี้ สิบสอง คูณกับ เจ็ด ตัวนี้เราคำนวณมาแล้วเป็น แปดสิบสี่ ซึ่งไอ้ แปดสิบสี่ ตัวนี้แหละ ถ้านักเรียนจำได้ ครูได้บอกว่าให้ใช้ค่าประมาณ ถูกไหมเอ่ย มันใกล้เคียงกับอะไรครับ เอาเลขกลมๆเลย แปดสิบสี่ ใกล้เคียงกับ แปดสิบ เพราะถ้าตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปมันปัดเพิ่ม โอเคไหม แต่ แปดสิบสี่ เลข สี่ มันไม่ถึง ห้า นักเรียนต้องปัดให้มันลดลงก็คือเหลือแค่ แปดสิบ ก็พอ เอาเลขกลมๆนะครับ ง่ายๆ แปดสิบสี่ ใกล้เคียง แปดสิบ และ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบหก เลขหกนักเรียนเห็นไหม มันเกินห้าไปต้องปัดขึ้นครับก็ใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยสามสิบ นักเรียนก็จับสองอันนี้มารวมกันครับจะได้ว่าแปดสิบบวกกับหนึ่งร้อยสามสิบเป็นสองร้อยสิบซึ่งคำตอบที่นักเรียนได้ต้องใกล้เคียงกับตัวนี้โอเคไหม ไปดูครับคำตอบที่ได้คือสองร้อยสิบใกล้เคียงกับสองร้อยสิบไหมใกล้มากๆเลยเพราะมันเป็นตัวเดียวกันนั่นเองแสดงว่าคำตอบที่นักเรียนได้เป็นไงครับสมเหตุสมผลไหมสมเหตุสมผลแล้วนั่นเองโอเคนะอ่าดังนั้นตัวอย่างที่หนึ่งไหน ใครทันบ้างครับยกมือหน่อยโอ้โหสุดยอดมากนักเรียนป สอง ถือว่าขยันแล้วก็ตั้งใจมากทีเดียวนะดังนั้นสู้ๆแบบนี้ครับแล้วนักเรียนจะเวลาขึ้นป สาม ไปโอ้โหเรื่องนี้จะหมูหมูเลยทีเดียวโอเคนะดังนั้นเว้นขอไปต่อตัวอย่างที่สองครับผมไปดูครับมาดู เขาให้หาผลลัพธ์ของวงเล็บครับสี่สิบห้าบวกกับยี่สิบสองวงเล็บปิดคูณกับห้า ต้องทำในวงเล็บก่อนครับ ซึ่งครูณเดชน์ไม่พูดเยอะแล้วนะเจ็บคอบวกกันมาแล้วได้หกสิบเจ็ดแสดงว่าก้อนนี้เป็นหกสิบเจ็ดครับแล้วนักเรียนก็ต้องเอาก้อนนี้ไปคูณกับใครไปคูณกับห้านั่นเองก็จะได้หกสิบเจ็ดคูณกับห้าซึ่งก็คูณมาแล้วไม่พูดเยอะอีกเช่นกันได้สามร้อยสามสิบห้าอันนี้นักเรียนคูณเป็นแล้วเนาะโอเคนะครับครูเล่นขออนุญาตไม่คูณให้ดูนะเพราะคูณให้ดูมาหลายข้อแล้ว อย่าลืมตรวจสอบคำตอบครับมาดู สี่สิบห้าบวกกับยี่สิบสองได้หกสิบเจ็ดซึ่งหกสิบเจ็ดเลขเจ็ดมันเกินห้าต้องปัดเพิ่มใกล้เคียงกับเจ็ดสิบครับ แล้วก็หกสิบเจ็ดคูณกับห้าเนี่ยต้องใกล้เคียงกับอะไร นักเรียนดูหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดใกล้เคียงกับเจ็ดสิบถูกไม่ถูกนักเรียนก็ต้องรู้ว่าหกสิบเจ็ดคูณกับห้าเนี่ยต้องใกล้เคียงกับเจ็ดสิบคูณกับห้านั่นเอง โอเคไหมนักเรียนก็เอาเจ็ดสิบไปคูณกับห้าครับคูณง่ายๆเจ็ดคูณกับห้าเป็นสามสิบห้าแล้วมีศูนย์ตัวหนึ่งใส่ศูนย์ต่อท้ายอีกหนึ่งตัวดังนั้นจะได้สามร้อยห้าสิบครับดังนั้นนักเรียนสังเกตนะนักเรียนคำนวณได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ สามร้อยสามสิบห้าแล้วค่าที่เราตรวจสอบได้ สามร้อยห้าสิบ สองอันนี้มันต้องใกล้กันครับนักเรียนสามร้อยกว่าๆห่างกันนิดหน่อยถือว่าใกล้เคียงไหมใกล้เคียงอยู่แสดงว่าสมเหตุสมผลแล้วนั่นเองโอเคนะได้ไหมเอ่ยไหนใครได้ขอยกมืออีกหนึ่งครั้งครับนักเรียนโอ้โห สุดยอดเก่งมากโอเคนะตอนนี้นักเรียนบวกเป็นลบเป็นคูณเป็นหารเป็นเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็จะมาทำโจทย์มาทำเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนนั่นเองโอเคนะแล้วทำไปแล้วสองตัวอย่างแล้วนะไม่ยากใช่ไหมครับขอต่อตัวอย่างที่สามกันเลยครับมาดู ข้อนี้ครับตัวอย่างที่สามเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยหาผลลัพธ์ของ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บวกกับวงเล็บครับแปดสิบเจ็ด คูณกับ หก แล้วก็วงเล็บปิดแน่นอนย้ำอีกหนึ่งครั้งอีกหลายๆครั้งก็ได้ครูเด่นย้ำว่ายังไงนะครับถ้ามีวงเล็บให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนเลยจ้า เดินทำตรงนี้ก่อนครับนักเรียนก็ต้องเอาแปดสิบเจ็ดไปคูณกับหกก่อน ซึ่งคูณมาแล้วนะ ครูเด่นขออนุญาตไม่คูณให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะเดี๋ยวข้อต่อไปครูเด่นขอคูณให้ดูแล้วกันมาดูครับแปดสิบเจ็ดคูณกับหกได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วคือห้าร้อยยี่สิบสอง ต่อไปก้อนนี้ได้ผลลัพธ์ออกมาคือห้าร้อยยี่สิบสองนักเรียนก็ต้องไปบวกต่อกับตัวนอกวงเล็บก็คือบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ จะได้ว่าห้าร้อยยี่สิบสองบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดได้เท่าไหร่เอ่ยผลลัพธ์ออกมาแล้วคือหกร้อยสี่สิบเก้าอย่าลืมอย่าลืมอะไรครับอย่าลืมตรวจสอบคำตอบนั่นเองครับนักเรียนดังนั้นนักเรียนต้องตรวจสอบคำตอบครับว่า แปดสิบเจ็ดคูณกับหกเนี่ยมันได้ห้าร้อยยี่สิบสองใช่ไหมเอ่ย ซึ่งห้าร้อยยี่สิบสองนักเรียนเอาเลขกลมๆเลยนะมันไม่ถึงห้าร้อยห้าสิบก็ปัดมาลงใกล้เคียงกับเลขห้าร้อย ซึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบวกกับห้าร้อยยี่สิบสองก็ต้องใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไปบวกกับห้าร้อยซึ่งตัวนี้บวกกันแล้วจะได้เท่าไหร่เอ่ยหกร้อยยี่สิบเจ็ดครับ ซึ่งที่นักเรียนคำนวณมาได้คือหกร้อยสี่สิบเก้านักเรียนก็ไปดูครับ ว่าสองตัวนี้มันใกล้เคียงกันไหมหกร้อยกว่าๆเหมือนกันเลยใกล้เคียงกันนั่นเองโอเคไหมแล้วถ้าใกล้เคียงกันแล้วก็แสดงว่าสิ่งที่นักเรียนคำนวณมาเมื่อกี้มันสมเหตุสมผลแล้วนั่นเองครับโอเคนะนั้นครูได้เรียนสอนไปหลายตัวอย่างและขอไปต่ออีกสักนิดได้ไหมครับนักเรียนได้เนอะเออไหนใครบอกได้สู้ๆครับโอเคนะเออใครได้ขอให้นักเรียนสอบผ่านนะโอเคแล้วก็อย่าลืมไปทบทวนเพิ่มเติมด้วยนะครับขอต่ออีกนิดนึงครับมาดู นี่ทีนี้ ขอตรงนี้ครับ พิจารณาโจทย์การบวกลบคูณหารครับระคนที่มีสองวงเล็บเอาละเมื่อกี้ครูเรียนสอนวงเล็บเดียวไปที่มาดูสองวงเล็บครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมถ้ามีสองวงเล็บนักเรียนก็ทำแต่ละวงเล็บซึ่งนักเรียนทำวงเล็บไหนก่อนก็ได้ ขอแค่ทำในวงเล็บครับ ดังนั้นตรงนี้ก็มีวงเล็บนักเรียนจะทำตรงนี้ก่อนก็ได้หรือนักเรียนจะทำตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วแต่ไม่ผิดครับได้ทั้งหมดดังนั้นครูเนตขอไล่จากซ้ายไปขวาเลยนะครูเนตขอทำจากวงเล็บนี้ครับ ก็ต้องได้ว่าเก้าร้อยแปดสิบห้าลบเก้าร้อยสามสิบหกครับเหลือเท่าไหร่สี่สิบเก้า ดังนั้นก้อนนี้จะได้ออกมาแล้วเป็นสี่สิบเก้า ย้ำต้องไปทำอีกวงเล็บหนึ่งก่อนทำตรงนี้ก่อนสิบสี่หารด้วยสองครับนักเรียนตอบครูครับสิบสี่หารด้วยสองนักเรียนต้องคิดยังไงนะ สองคูณกับอะไรนะได้สิบสี่ สองคูณกับ โอ้โห ครูชื่นใจมากนักเรียนตอบมาแล้วว่าเจ็ดนั่นเองนั้นจะได้ว่าสิบสี่หารด้วยสองจะได้ผลลัพธ์เท่ากับเจ็ดเอาแล้วครับดังนั้นวงเล็บแรกนักเรียนได้สี่สิบเก้าวงเล็บที่สองนักเรียนได้เจ็ดนักเรียนก็ต้องจับสองวงเล็บมาทำไมกันเนี่ยเครื่องหมายคูณก็ต้องจับสี่สิบเก้าไปคูณกับเจ็ดก็คือเข้าขั้นที่สามนั่นเองโอเคไหมซึ่งครูเรียนบอกแล้วว่าข้อนี้ครูเรียนจะคูณให้ดูมาดูครับจับสี่สิบเก้าไปคูณกับเจ็ดครับนักเรียนตัวแรกจับหลักหน่วยคูณกับหลักหน่วยก่อนก็คือเจ็ดคูณกับเก้าครับสูตรคูณต้องมานะจ๊ะเจ็ดคูณกับเก้าเป็นหกสิบสามเกินสิบไหมเกินนักเรียนต้องเขียนสามทดไปเท่าไหร่ทดไปหก ต่อไปนักเรียนก็ต้องจับเจ็ดคูณกับสี่ครับเจ็ดคูณกับสี่เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดแล้วนักเรียนทดมาเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ทดมาหกและยี่สิบแปดแล้วนับเพิ่มอีกหกเป็นยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามและสามสิบสี่นั่นเองก็เขียนครับสามสิบสี่ ดังนั้นนักเรียนจะได้มาแล้วว่า ค่าของไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนมีผลลัพธ์เท่ากับสามร้อยสี่สิบสามนั่นเองเป็นไงไม่ยากใช่ไหมเอ่ยโอเคเนาะอ่ะถ้าได้แล้วครูเรียนขอต่ออีกนิดนึงครับตัวอย่างที่สี่ทีนี้มาดูแบบสองวงเล็บนะครับมาดู ย้ำไปแล้วว่านักเรียนจะทำวงเล็บไหนก่อนก็ได้ ครูณเด่นขอทำวงเล็บนี้ก่อน โอเคไหมเชิบ หกร้อยลบกับสองร้อยห้าสิบครับ ซึ่งตรงนี้ ลบมาแล้วเรียบร้อยนะครูเรียนสอนลบไปหลายครั้งมากๆลบกันมาแล้วได้สามร้อยห้าสิบแสดงว่าก้อนนี้ของครูณเด่นจะมีผลลัพธ์เท่ากับสามร้อยห้าสิบ แล้วนักเรียนต้องไปทำอีกหนึ่งวงเล็บก่อนนะครับทำตรงนี้ก่อนเจ็ดสิบหกคูณกับสามครับนักเรียนตอบครูครับเจ็ดสิบหกคูณกับสามคูณมาแล้วนะเป็นสองร้อยยี่สิบแปดคูณเลขเองได้ไหมเอ่ยไหนใครเก่งต้องคูณเลขเองได้ครับยกมือหน่อยโอ้โหนี่เยอะมากนักเรียนคูณเลขเองได้เนาะดังนั้นเจ็ดสิบหกคูณกับสามเป็นสองร้อยยี่สิบแปดนะไปคูณเองนะครับ แล้วตรงนี้เป็นสองร้อยยี่สิบแปด ซึ่งนักเรียนก็ได้มาแล้วสองวงเล็บซึ่งสองวงเล็บนี้มีเครื่องหมายบวกนั่นเองก็จับมาบวกกันครับ เข้าขั้นที่สามก็คือจับสามร้อยห้าสิบครับไปบวกกับสองร้อยยี่สิบแปดซึ่งนักเรียนก็บวกปกติเลยจ้าได้ออกมาแล้วคือห้าร้อยเจ็ดสิบแปดครับแต่นักเรียนเขียนคำตอบนิดนึงครับ ว่าก้อนนี้นะเชิบ ไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเลยครับมีผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะห้าร้อยเจ็ดสิบแปดนั่นเองซึ่งนักเรียนห้ามลืมอะไรครับห้ามลืมการตรวจสอบความสมเหตุสมผลนั่นเองเดินมาดูครับ ขั้นที่หนึ่ง หกร้อยลบสองร้อยห้าสิบได้สามร้ ร้อยห้าสิบ และขั้นที่สอง เจ็ดสิบหก คูณกับ สาม ได้ สองร้อยยี่สิบแปด นักเรียนจะเห็นว่า สามร้อยห้าสิบ เนี่ยมันถึง ห้าสิบ พอดีก็ต้องปัดเพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ สี่ร้อย โอเคนะ ใกล้เคียงกับ สี่ร้อย และ สองร้อยยี่สิบแปด ไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ ปัดลดลงมาเหลือ สองร้อย ครับ ดังนั้นนักเรียนจะได้มาแล้ว เลขหนึ่งเป็น สี่ร้อย เลขหนึ่งเป็น สองร้อย อันนี้คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะครับ จะได้ว่า สามร้อยห้าสิบ บวกกับ สามร้อยยี่สิบแปด ก็คือเราปัดตรงนี้ไปแล้วเป็นเท่าไหร่ สี่ร้อย แล้วก็ปัด สองร้อยยี่สิบแปด ไปแล้วเหลือเท่าไหร่ สองร้อย ดังนั้นบวกกันต้องได้เท่าไหร่ครับนักเรียน ได้ หกร้อย นั่นเอง ซึ่งคำตอบของนักเรียนได้มา ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ใกล้เคียงกับ หกร้อย ไหมครับ ใกล้ไหม ใกล้ เออ ต่างกันนิดเดียวนะครับ ดังนั้นถือว่าคำตอบที่นักเรียนได้มาเนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้วนั่นเอง โอเคเนาะ อ่า ดังนั้นวันนี้ โอ้โห ครูณเดชน์สอนไปหลายตัวอย่างเลยทีเดียว ทั้งการบวกลบคูณหารระคนแบบ หนึ่ง วงเล็บ แล้วก็แบบ สอง วงเล็บ ห้ามลืมนะครับ ครูณเดชน์ย้ำครั้งสุดท้ายว่า ถ้ามีวงเล็บให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อน โอเคนะ เออ นักเรียนเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจเนาะ ได้นะครับ ดังนั้นข้อที่ครูณเด่นยังไม่ได้สอน หรือนักเรียนเรียนไปแล้วแบบนี้ไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้เลย โดยใช้ควบคู่กับหนังสือเรียนหรือว่าแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป สอง เล่มที่ สอง นั่นเอง โอเคเนาะ วันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวครูเด่นขอไปเตรียมสอนในคาบต่อไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกับครูเด่นใหม่ในคาบหน้านะครับ วันนี้ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education